คงจะเป็นภาพที่นักข่าวสายการเมืองน่าจะไม่นึกได้ไม่ฝันว่าจะได้เห็นในชีวิตนี้ก็เกิดขึ้นแล้วจริงๆค่ะพร้อมกับเหตุผลที่ว่าความแค้นฝัง DNA 20 กว่าปีจบลงไปแล้วค่ะเมื่อเพื่อไทยได้ตัดสินใจเชิญประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล
ผมสบายใจครับ บอกแล้วว่าเรามีแต่ความรักและการให้อภัยซึ่งกันและกัน
มั่นใจแค่ไหนคะว่าคนใต้จะไม่คาใจเกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมา
พวกผมส่วนใหญ่เป็นสสเขตนะครับ เรากลับไปบ้านเราก็ถามประชาชนอยู่ทุกวันนะครับ เราไปเชื่อตามข่าวทั้งหมดก็ไม่ได้ เราต้องเชื่อ voter ที่โหวตเรามาในการเลือกตั้งที่ผ่านมาครับ
ก็เหมือนได้สอบถามแล้วใช่ไหมคะว่าเขาอยากให้เข้าร่วมรัฐบาล
ส่วนใหญ่สอบถามแล้วครับ
แฮชแท็กประชาธิปัตย์ติด 10x แบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนค่ะคนทวงถามจุดยืนประชาธิปัตย์อย่างเช่นกรณีของคุณเฉลิมชัยที่เคยประกาศเอาไว้เมื่อตอนหาเสียงการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาว่าถ้าได้น้อยกว่า 52 ที่นั่งจะทำอย่างไรค่ะ
ประกาศไว้ชัดเจนแล้วครับ รอบนี้ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ต่ำกว่า 52 ที่ ผม เลิกเล่นการเมืองทั้งชีวิต เลิกเล่นนะครับไม่ใช่หยุดเล่น
หรือจุดยืนของคุณชัยชนะเดชเดโชในฐานะกรรมาธิการตำรวจที่พยายามจะขึ้นไปที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาคำตอบว่าคุณทักษิณป่วยทิพย์หรือไม่ค่ะแต่ที่ดูจะรุนแรงคาใจคือเหตุการณ์สั่งสลายการชุมนุมในปี 2553 ที่คุณทัศนีบูรณุปกรณ์อดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดเชียงใหม่ย้ำถึงการเสียชีวิต 99 ศพในครั้งนั้นคุณสลักธรรมโตจิราการก็โพสต์ Facebook ค่ะระบุถึงความทรงจำเมื่อครั้งไปดูการผ่าพิสูจน์ศพเมื่อวันที่ 10 เมษายนปี 53 บอกว่ายังลืมไม่ลง บาดแผลจากการสลายการชุมนุมยังอยู่ในใจของคนเสื้อแดงนะคะซึ่งแกนนำที่ในปัจจุบันยังคงเป็นสสของพรรคเพื่อไทยอย่างคุณก่อแก้วพิกุลทองก็บอกว่ารับรู้รับทราบดีค่ะแต่เหตุผลที่ยังคงยอมรับให้ประชาธิปัตย์ร่วมรัฐบาลก็เพราะแกนนำที่สั่งสลายการชุมนุมในปี 2553 ของพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนละชุดกับปัจจุบันค่ะ
ทีมที่มีปัญหาที่ ออกคำสั่งใช้ กำลังสลายผู้ชุมนุมด้วยความโหดเหี้ยมนั้น วันนี้ไม่อยู่กันแล้วนะครับ สลายกันไปหมด ก็แยกย้ายกันไปหลายที่นะครับ วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ เป็นการผลัดใบคนกลุ่มใหม่ เข้ามาทำหน้าที่บริหารแล้วนะครับ แล้วเท่าที่ได้สัมผัสกัน โดยส่วนตัวไม่ว่าหัวหน้าพรรคหรือเลขาพรรค ก็มีมุมมองต่อการเมืองที่ดีเป็นการ ดำเนินกิจกรรมทางการเมืองในเชิงบวกนะครับไม่ฝักใฝ่ทหารไม่ฝักใฝ่อำนาจนอกระบบนะครับ แล้วก็มีความตั้งใจที่จะจับมือกับพรรคการเมืองต่างๆในการ ขับเคลื่อนผลงานถ้าเป็นรัฐบาลด้วยกันนะครับ งั้นโดยส่วนตัวผมไม่ได้ติดใจเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นบุคคลที่เคยเกี่ยวข้องเหตุการณ์ปี 53 แล้วเข้ามาเป็นรัฐมนตรีอย่างนี้คงไม่เห็นด้วย นะครับ
ล่าสุดอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์แกนนำคนเสื้อแดงก็บอกว่าถ้าเขาลืมศัตรูได้เขาก็ลืมมิตรได้ค่ะประเด็นก็คือว่าไม่ใช่แค่คนเสื้อแดงล่ะค่ะที่ติดใจคนเสื้อฟ้าก็ไม่โอเคค่ะไม่ใช่แค่ผู้อาวุโสแต่ยังหมายถึงสสสงขลาของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยนะคะคุณสรรเพชรบุญญามณีก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ต่อสู้ในสมรภูมิการเลือกตั้งภาคใต้ครั้งที่ผ่านมาอย่างหนักโพสต์ Facebook แสดงจุดยืนว่าไม่ขอร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยคือคัดค้านค่ะเพราะมองว่าเพื่อไทยมีเสียงเกิน300อยู่แล้วไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องไปเพิ่มเสียงให้กับรัฐบาลเพื่อที่จะเป็นการป้องกันเหตุการณ์ซ้ำรอยในอดีตที่มีการผลักดันนโยบายแบบสุดซอยรวมไปถึงคุณสรรเพชรก็มองว่านี่คือการทรยศประชาชนค่ะโดยที่ไม่ได้มองว่าทั้งที่ปชป.ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นนายกตัวจริงกันแน่และยังคงมองด้วยว่าการปิดสวิตช์3ป.ของเพื่อไทยน่าจะหมายถึงประชาชนประชาธิปไตยและประชาธิปัตย์เองค่ะ ซึ่งแกนนำในยุคดั้งเดิมและก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 20 คุณชวนหลีกภัยให้เหตุผลนะคะว่าคุณชวนเคยเป็นคนบอกให้คนใต้ไม่เลือกคุณทักษิณไม่เลือกพรรคของคุณทักษิณมาโดยตลอดถ้าวันนี้จะไปร่วมกับเขาโดยบอกให้เขามาเชิญให้ไปร่วมจะทำได้ยังไงคะ
การสู้เรื่องนี้ก็ถือว่าประชาธิปัตย์และผมได้เพื่อนสู้ โดยขอร้องประชาชนว่า อย่าไปเลือกเขานะ ไม่ใช่ไปรังแกไป ทำร้ายแบบที่ราเมศถูกทำร้าย เราใช้วิธีการว่าอย่าไปเลือก ในที่สุดผลก็ปรากฏว่า คนเขาเลือก น้อยมาก ในครั้งนี้ พรรคเพื่อไทยได้เสียงท่วมท้นนะครับ ต้องยอมรับว่าถึงแม้เขาจะแพ้พรรคก้าวไกลก็ตามนะ แต่ว่าเสียงเขาก็ทุกภาคเขาก็ได้มามาก แต่เป็นไปได้อย่างไรภาคใต้ไม่ได้แม้แต่คนเดียว นี่คือสิ่งที่ชัดเจนว่ามันเป็นผลจากการที่ผมรณรงค์ แล้ววันหนึ่งผมจะมาบอกว่าหนุนพรรคที่ผมบอกว่าอย่าเลือก ไอ้อย่างนี้ชัดเจนว่าผมเนี่ยทรยศชาวบ้านแล้ว ผมทำไม่ได้หรอกแต่คนอื่นอาจจะไม่เหมือนผม คนอื่นก็ไม่ได้สู้เรื่องนี้ มันไม่ใช่เห็นด้วยหรอกนี่เขาไปติดต่อแล้ว แต่ที่มาถามผมว่าเขาเชิญมาเนี่ยความจริงผมว่าคนของเราเนี่ยไปติดต่อเขาก่อนเขาเชิญ สงสัยจะไปขอให้เขาเชิญด้วยซ้ำไปนะเนี่ย แต่ว่าโดยมารยาทเขาอาจจะเชิญไปโดยวิธีนี้ เพราะนั้นผมคิดว่าไอ้นี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะว่า ถ้าพูดถึงก่อนหน้าที่จะมีหนังสือเชิญเนี่ย คนของเราบางคนอย่าไปพูดเพื่อ ทุกคนเลยนะครับ บางคนเนี่ยก็ไปประสานติดต่อ
แต่นี่แหละค่ะคือโจทย์ที่ประชาธิปัตย์ต้องจัดการ ห้ามคนที่มีคนละแนวคิดกันแต่อยู่ในพรรคเดียวกันมาป่วนรัฐบาลหลังจากนี้ค่ะ
คนนั้นเรียกว่าเป็นไม้แก่ที่ดัดยาก ดัดยังไงก็ไม่ได้นะครับ ผมห่วงเดียวว่าถ้าสามท่านนั้น ออกมาขับเคลื่อนอะไรที่ขัดแย้งกับ ทางกลุ่มผู้บริหารชุดปัจจุบันเนี่ย อาจจะมีปัญหาถูกขับไล่ออกจากพรรคได้นะก็ไม่อยากให้ท่านเองถูกขับไล่ออกจากพรรคนะฮะอยากให้อยู่แต่ว่าอยากให้อยู่ในจุดที่ มีมารยาทในการอยู่เหมือนกันเพราะว่าวันนี้มาร่วมกันเป็นรัฐบาลเดียวกันแล้วเนี่ย ทุกพรรคต้องเข้าใจกติกาการอยู่ร่วมกันแล้วมารยาท ของแต่ละพรรคมันต้องมีนะครับเพื่อให้ พรรคร่วมรัฐบาลทำงานด้วยความสมานฉันท์แล้วเดินหน้าสร้างผลงาน
คือพรรคประชาธิปัตย์ก่อนโหวตอาจจะมีความเห็นเป็นสองอย่าง มีฝ่ายที่ร่วมและไม่ร่วม แต่เมื่อผ่านเป็นมติแล้วเนี่ย ทุกคนต้องปฏิบัติตามมติพรรคครับ
ถ้าเกิดสมมติในอนาคตหากมีการโหวตใดๆของพรรคประชาธิปัตย์แล้วมีบางคนบางท่านงดออกเสียงหรือสวนมตินะคะ
คงเป็นอย่างนั้นไม่ได้ครับเพราะข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์มีนะครับ